อือหือเหม็นๆไม่เธอก็คนอื่นแหละที่ผายลมในลิฟต์ Either you or someone else farted in the elevator. Either you either นะคะอ่านว่า either เน้นตรง e either either u เห็นไหมปากมันจะอยู่ที่วอแหวน you ดังนั้นเราออก or ได้เลย you are you are you are เห็นไหมเป็นไกลเป็น you are นะคะ you are someone else someone มีเสียงเนใช่ไหมคะ ไปเชื่อมกับ else เป็น someone else someone else else มีเสียงอย่าลืมออกนะคะ someone else คำว่า farted นะคะก็คือผายลมผายไปแล้วนะเป็นอดีต farted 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 ถ้าอ่านเร็วๆเนี่ยตัว t บางทีเป็นเสียงดอเด็กนะคะเป็น farted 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 นะคะ farted farted ดิดแล้วมีเสียงเดอะข้างหลังไปเชื่อมกับ in เป็น farted in farted in เราก็รอว่าฝรั่งจะพูดว่า farted in นะแต่เขาพูดเป็นเสียงอื่นค่ะ farted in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  the elevator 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 เน้นตรง v นะคะตรง v เนี่ยแบบดังๆ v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  คือเสียง v เนี่ยมันคือเสียงที่มีความสั่นในคอนะคะ v v v ดังนั้น elevator ตรงเตอร์ออกเป็นดอเด็กได้เลยนะคะ ถ้าตัว t อยู่ระหว่างเสียงสระนะคะ ตัว t เนี่ยออกเป็นดอเด็กได้เลย elevator elevator ทีนี้ลองอ่านพร้อมพลอยนะคะ Either you or someone else farted in the elevator. Either you or someone else farted in the elevator. ใส่อารมณ์ Either you or someone else farted in the elevator. Either you or someone else farted in the elevator. ประโยคนี้ถ้าเกิดขึ้นกับคุณก็เสียใจด้วยนะคะ